สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะกลับมาเจอกับพวกเราช่องอิสานเดนมาร์กนะคะ วันนี้สามแม่ลูกเข้าครัวนะคะ วันนี้เมนูนำเสนอก็เป็นอาหารอีสานนะจ้าพี่น้อง วันนี้เราจะมาทำเมนู หมกหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูสามชั้นกันนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้ก็จะมีนี่นะคะ อันนี้ย่านางสองกระป๋องนะคะ หมูสามชั้นค่ะ แล้วก็จะมีอะไรอีกพี่เนี่ย
อันอันนี้ต้นหอมค่ะ
แล้วก็อะไรเนี่ยลูก
อันนี้ไม้หน่อไม้ฝรั่งค่ะ
หน่อไม้ฝรั่งค่ะ เอ้าฟายาฟายา อันนี้ตะไคร้ค่ะน้องฟายาพูดได้ไหม
Tata.
ไข่ค่ะ
ติ๊กเอก
ไม่ใช่ไข่ตะไคร้ค่ะ ฟายาพูดดูสิตะไคร้ค่ะ
Tata.
โอเค แล้วก็จะมีนี่ใบมะกรูดนะคะ
ใบมะกรูดนะคะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ตะไคร้ค่ะ
อันนี้ตะไคร้ค่ะ
เย้โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะนำหน่อไม้ฝรั่งมาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ทำความสะอาด
Må jeg
หน่อไม้ฝรั่งค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำหน่อไม้ฝรั่งนี่นะคะ มาผ่าครึ่งนะคะ จริงๆแล้วอยากจะทำเป็นเส้นๆเหมือนหน่อไม้ของจริงนะ แต่พอดีว่ามัน <coughs> หน่อไม้ฝรั่งนี่มันเปื่อยง่ายมากเลยนะคะ พี่น้องก็หั่นครึ่งก็พอนะคะ แล้วก็หั่นหอมรอด้วยเลยนะคะ หมกหน่อไม้วันนี้มดก็จะทำในส่วนของหมูแล้วก็ใส่ในใส่น้ำยานางลงไปให้ให้เขาสุกก่อนนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งจะใส่ทีหลังเลย มันเปื่อยง่ายมากๆ จากนั้นก็จะใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ใส่ ปิดฝาก่อน โอเค เดี๋ยว มาเด้อจ้า มากินหมกหน่อไม้อันนี้นะใครต้องกินไอ้หน่อไม้ด้วยนะ มันอร่อยมากเลย
A sauce.
เอาน้ำเยอะๆนี่น้ำจ้ำนี่เอานี่โอเค
Yay!
โอเคงั้นมานี่เดี๋ยวแม่ทำให้เอาช้อนออกก่อนลูก
Vil du have noget af det her?
อร่อยมากเลย เป็นเมนู
Altså masser af sovs, mor, masser af sovs.
ที่ เดี๋ยวเป็นเมนูที่ต้องลองแมสซอสอะลูก โอเคเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้
Sådan der.
น้ำน้ำมันเยอะเอา
Og så er det
พยายามปั้นนั่นสิข้าวเหนียวปั้นดีๆลูก น้องพยายามทำอย่างนี้ก่อน ไข่เจียวก็เจียวมาให้สำหรับคนที่อย่างเด็กหน่อยบอบอกินนะลูก
Så her, ikke?
เนี่ยนี่ปั้นข้าวเหนียวอย่างนี้ลูก มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน อืมจ้ำ
Jeg vil gøre sådan her.
โอเค อืม
Mm.
อืม
Mm, her.
ใช่ใช่อร่อยเหรอแซ่บปะสั่นแซ่บปะมาลูกกระดาษเช็ดมือแล้วก็เช็ดปากอืมถ้ายังไม่เอาไข่เจียวเลย กินกินกิน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ช้อนแม่นะโอ้ลูกโดดนี่ของหัวเป็นไงเป็นไง มันหวานหน่อไม้ฝรั่งจ้ะพี่น้อง อืมอืมอืมนี่คือ
อืมแซ่บ
Also Espace. Also Espace. Mm.
Really?
Mm. Spis.
Mm.
ฟ้าเต็นที่เลอหมกหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูสามชั้น
Mm. Hold da op.
<laughs>
Mm. Hvordan kan,
ปกติแกจะไม่ถามนะเมนู
hvordan, hvordan kan du huske det?
อะไร กินอย่างเดียว แต่วันนี้ถึงต้องถามว่าเมนูชื่อเมนูนี้ชื่อว่าอะไร
Mm.
อืม
Mm.
Ikke så meget, ikke så meget. Jeg spiser ikke så meget. Sådan der.
Sådan. Jeg skal have mere. ลูกโดด อืม
Mor.